สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมห้าง ซึ่งสร้างเอาไว้ข้างสวนนะครับมาชมครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ลุงบุญก็ได้ มาทำห้างเอาไว้นะครับซึ่งก็เป็นต้นกฐินนะครับ ก็สูงประมาณสัก สองเมตรกว่าๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ สูงประมาณสักสองเมตรห้าสิบนะครับ ก็ได้มาทำห้างเอาไว้วันนี้ ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับยังไม่เสร็จดีนะครับนี่ครับ ก็ สร้างเอาไว้อยู่ใกล้ๆสวนมะละกอนะครับ นี่ครับ โน่นครับสวนมะละกอครับ ก็มีต้นกฐินนะครับก็หอกอยู่ ใกล้ๆกับสวนใกล้ๆกับริมห้วยนะครับนู่นครับห้วยครับ เป็นลำห้วยนะครับ ก็มีมะพร้าวอยู่หนึ่งต้นด้วยนะครับก็ต้นกฐินก็หอกอยู่ ประมาณสักเจ็ดแปดต้นนะครับก็หอกกันอยู่ติดติดกันนะครับอยู่ติดติดกัน สิบสิบเอ็ดสิบสองต้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองต้นนะครับ ก็หอกอยู่ลุงบุญก็เลยฉวยโอกาส รวบรวมเขาก็สร้างเป็นห้างซะเลยนะครับก็สูงประมาณสองเมตรห้าสิบได้นะครับ นู่นครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังพนักพิงยังสร้างไม่เสร็จแต่ด้านล่างก็ สร้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปชมดูนะครับด้านบนนะครับ นี่ครับ ก็ ขึ้นก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าลุงบุญได้ทำการบันไดเอาไว้นะครับ นี่ครับด้านบนครับ ก็ได้ปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขาดแค่เพียงพนักพิง ด้านนี้นะครับ อยู่ประมาณสักสามด้านนะครับพนักพิง ส่วนอีกด้านก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งพิงได้ เดี๋ยว พรุ่งนี้ลุงบุญก็จะมาทำเสริม ต่อไปอีกนะครับ อาจทำอาจจะทำเป็นที่วางของก็ได้นะครับตรงนี้อาจจะทำเป็นที่วางของ ก็ เที่ยงเที่ยงก็ จะมามานั่งพักผ่อนนะครับเพราะว่าไม่ร้อนเลยนะครับดูดิครับด้านบน มีใบกฐินปกคลุม ไว้ทั่วเลยนะครับ ร่มรื่นดีนะครับนี่ครับเป็น บรรยากาศ ดีๆอยู่ที่ริมสวนนะครับ โน่นกับสวนมะละกอของลุงบุญนะครับ อยู่ทางด้านโน้นนะครับ ก็ได้มาทำสวนก็มีกอไผ่นะครับ มีกอไผ่อยู่เดี๋ยวอาจจะมีหน่อนะครับลุงบุญจะพาเพื่อนๆไป ลองดูว่ามีหน่อหรือเปล่านะครับ ก็ส่วนบริเวณข้างๆนะครับ ก็เป็นป่านะครับ เป็นป่าโน่นครับ เป็นป่าไม้ ก็รกอยู่นะครับ ก็ผ่านข้ามห้วยไปนะครับ ข้ามห้วยไปก็เป็นป่านะครับ ก็อยู่ติดป่านะครับ โน่นครับ อีกฝั่งนึงก็เป็นสวนยางพารานะครับ เป็นสวนยางพารา อยู่ไกลๆโน่นก็เป็นสวนยางพารา ก็มีห้วยล้อมรอบนะครับ มีห้วยล้อมรอบ นู่นก็เป็นลำห้วยนะครับ ล้อมรอบอยู่ใกล้ห้างของลุงบุญนี่แหละครับ ส่วนอีกด้านนึงก็เป็น บ้านนะครับ เป็นบ้าน นู่นก็เป็นสวนมะละกอของลุงบุญ ก็ร่มรื่น เวลา เย็นๆ หรือว่าตอนเที่ยงก็สามารถที่จะมาพักผ่อน หย่อนใจได้นะครับ อาจจะนำ กับข้าวหรือเอาข้าวมาทานตอนเที่ยงเที่ยงหรือว่าตอนเย็น บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีมากใกล้ๆสวนมะละกอเองครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ลองดูหนอนะครับ ว่าจะมีหนอ หรือเปล่านะครับ ครับ ก็ลงไปนะครับก็ สูงสองเมตรกว่านะครับนู่นครับ ลุงบุญก็ได้ทำบันไดเอาไว้นะครับ ก็ปีนลงมานะครับ ปีนลงมาแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ลองดูหน่อว่าเขาจะมีหรือเปล่านะครับ การเข้ามาในหน่อ ก็ไม้ไผ่เนี่ยต้องส่งเสียงนะครับ เผื่อว่าจะมี สิ่งที่ เราไม่ต้องการนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับหน่อครับ นี่ครับ นี่ครับหน่อครับหน่อครับ ก็เจอหนึ่งหน่อครับ เดี๋ยวลุงบุญก็จะตัด เอาไปให้แม่บ้านทำกับข้าวนะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ หน่อนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเผื่อจะมีอีกนะครับ ก็เป็นหน่อที่ อยู่ใกล้ๆกับสวนมะละกอลุงบุญเองนะครับ อ่านี่ยังเจอเจออีกหน่อนะครับ นี่ครับ ก็เจออีกหน่อนะครับ นี่ครับก็ได้มาแล้วนะครับ สองหน่อนะครับ ก็ยังมีอีกหน่อนะครับโน่นครับ ยังมีอีกหน่อนะครับ นี่ครับ เป็นหน่อที่เพิ่งจะหอกนะครับก็คงต้องเว้นเอาไว้ก่อนนะครับ นะครับ ก็สรุปว่าได้มาสองหน่อนะครับ นี่ครับ ก็เยอะอยู่นะครับสองหน่อก็เยอะแล้วนะครับ ก็คงไม่มีแล้วนะครับอีกด้านหนึ่ง โน่นครับก็ยังมีด้วยนะครับโน่นครับ เพิ่งจะหอกนะครับ นี่ครับนี่ครับเพิ่งจะหอกออกมานะครับ ก็คงให้เขายาวก่อนนะครับจึงจะค่อยมาตัดนะครับ นี่ครับ เป็นหน่อไผ่ตรงนะครับไผ่ตรงลืมแล้งเขาเรียกกันว่าไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ก็ได้ปลูกเอาไว้นานแล้วนะครับ ก็พอที่จะได้ทำ อาหาร ทำกับข้าวนะครับ ก็มีทั้ง สวนมะละกอ มีทั้งกอไม้ไผ่ นะครับ ปลูกเอาไว้ ใกล้ๆกัน บังเอิญมีต้นกฐินมาหอกอยู่นะครับ ไกลๆก็เลยทำห้างไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจซะเลยนะครับ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนมะละกอชมห้าง ชมหน่อไม้นะครับเป็น ชีวิตแบบธรรมชาติของ ชนบทนะครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ทั้งวันก็ทำห้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงบุญต่อนะครับ ก็ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ จงโชคดี มี <coughs> มีแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ